มีเรื่องใกล้ตัวที่หลายคนอาจจะมองข้ามไปมาเล่าให้ฟัง นั่นก็คือเรื่องของตับอักเสบเรื้อรัง พูดถึงตับเนี่ยมันเหมือนกับโรงงานมหัศจรรย์ในร่างกายของเราเลยนะทำงานหนักมาก ทั้งขับสารพิษ ผลิตโปรตีน สารพัดจะทำ แต่ถ้าวันหนึ่งโรงงานนี้เริ่มมีปัญหาขึ้นมาล่ะ Imagine ว่าตับของเราก็เหมือนกับสมาร์ทโฟนที่เราใช้ทุกวันนั่นแหละครับ ถ้าเราชาร์จแบตแล้วเล่นเกมหนักๆต่อเนื่องยาวนานหลายปี แบตมันก็ต้องเสื่อมเป็นธรรมดาใช่ไหมครับ ตับก็เช่นกัน เมื่อมันต้องเจอการอักเสบซ้ำแล้วซ้ำเล่าเป็นเวลานานๆ ก็จะกลายมาเป็นภาวะตับอักเสบเรื้อรัง ซึ่งในทางการแพทย์เขาบอกว่าคือการอักเสบต่อเนื่องกันนานเกินกว่า 6 เดือน สาเหตุหลักๆ ของตับอักเสบเรื้อรัง แล้วอะไรบ้างที่ทำให้ตับของเราอักเสบเรื้อรังได้ ลองนึกภาพแบบนี้ครับ สาเหตุหลักๆเนี่ยมันเหมือนกับตัวร้ายในหนังอยู่ 3 ตัวใหญ่ ๆ ตัวที่ 1 ไวรัสตับอักเสบ ฟังดูเหมือนชื่อโรคระบาดเลยใช่ไหมครับ แต่ไวรัสกลุ่มนี้แหละคือตัวการสำคัญเลย โดยเฉพาะไวรัสตับอักเสบชนิด B และชนิด C ที่เหมือนกับพวกไวรัสโรคจิตแฝงตัวเงียบๆ ไม่แสดงอาการจนกระทั่งตับพังไปแล้ว ตัวที่ 2 เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ อันนี้เป็นผู้ร้ายที่มาพร้อมกับความบันเทิงแต่แฝงด้วยความร้ายกาจ ถ้าเราดื่มแอลกอฮอล์ในปริมาณที่มากเกินไปเป็นประจำ ตับก็จะทำงานหนักจนเกินกำลัง เหมือนเราสั่งให้พนักงานโอทีกันทั้งวันทั้งคืน สุดท้ายก็มีแต่เจ็บกับเจ็บ ตัวที่ 3 ไขมันพอกตับ หรือที่หลายคนเรียกว่าไขมันแทรกตับ ตัวนี้มาในคราบของความอ้วนครับ ถ้าเรากินอาหารหวาน มันเค็มเยอะๆ ไม่ยอมออกกำลังกาย ก็เหมือนเราเอาไขมันไปยัดใส่โรงงานจนเครื่องจักรมันทำงานไม่ได้ ตับก็อักเสบขึ้นมาซะอย่างนั้น และตัวนี้แหละครับที่เป็นภัยเงียบที่มากับไลฟ์สไตล์คนเมืองแบบเราๆ อาการที่บอกว่าตับกำลังมีปัญหา โอเค เมื่อเรารู้แล้วว่าอะไรคือตัวร้าย แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าตับของเรากำลังจะแย่คำตอบคือ อาการของมันมักจะไม่ชัดเจนครับ หรือบางคนอาจจะไม่มีอาการเลยด้วยซ้ำจนกว่าโรคจะรุนแรง ฟังดูน่ากลัวใช่ไหมครับ เหมือนโดนหักหลังแบบไม่ทันตั้งตัวเลย แต่ถ้าเริ่มมีอาการขึ้นมาบ้าง อาจจะเริ่มจากความรู้สึกอ่อนเพลียหรือเหนื่อยง่ายกว่าปกติ ซึ่งก็คล้ายกับอาการของหลายโรค จนบางทีเราก็คิดว่าอาจจะแค่พักผ่อนไม่พอ บางคนก็อาจจะเริ่มมีอาการตัวเหลือง ตาเหลือง หรือมีอาการคันตามผิวหนังร่วมด้วย และถ้าเป็นหนักๆก็อาจจะมีอาการท้องมาน บวมตามตัวหรือมีเลือดออกง่ายผิดปกติ การรักษาและการดูแลตัวเอง แล้วเราจะจัดการกับเจ้าตับอักเสบเรื้อรังนี้ยังไง อย่างแรกเลยคือการไปพบแพทย์ เพื่อหาสาเหตุที่แท้จริง ถ้าเราตรวจเจอไวรัสตับอักเสบก็ต้องรักษาด้วยยาต้านไวรัสอย่างจริงจัง ถ้าเป็นเพราะแอลกอฮอล์ก็ต้องงดเหล้า และถ้าเป็นจากไขมันพอกตับก็ต้องลดน้ำหนัก ซึ่งนั่นคือสิ่งที่เราทำได้ทันที การรักษาเนี่ยมันไม่ใช่แค่กินยาแล้วจบนะครับ มันคือการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของเราด้วย เหมือนกับเราทำความสะอาดโรงงานที่สกปรกมากๆ ก็ต้องเริ่มจากกวาดขยะออกก่อน แล้วค่อยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ ที่สำคัญที่สุดคือ อย่ารอให้มีอาการ การตรวจสุขภาพประจำปีจึงเป็นสิ่งจำเป็นมากๆนะครับ โดยเฉพาะการตรวจการทำงานของตับ มันง่ายกว่าที่เราคิด เหมือนกับการไปเช็คอินที่โรงพยาบาลเพื่อดูว่าโรงงานของเรายังทำงานปกติอยู่หรือเปล่า ทิ้งท้าย สุดท้ายนี้อยากจะชวนทุกคนมาดูแลโรงงานตับของเราให้ดีนะครับ ไม่ต้องรอให้มีอาการ เพราะการรักษาที่ดีที่สุดคือการป้องกัน วันนี้ลองหาเวลาว่างๆ ลุกขึ้นมาขยับร่างกาย เดินเล่นในสวนสาธารณะสักครึ่งชั่วโมง หรือเต้นเพลงประวัติในห้องนั่งเล่นก็ได้นะครับทำอะไรก็ได้ที่ทำให้เราได้ขยับตัวและหัวเราะบ้าง แค่นี้ก็เป็นการดูแลสุขภาพของเราได้ง่าย ๆ แล้วล่ะครับ